ก็หมากนะตอนนี้ นะก็จะ
อยู่นอกของเลี้ยงเลยนะเนี่ย
ได้ ตกลงเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะมึงเลยที่เอาไล่นะที่เอาไล่ตุ้มเลยอยู่เลยเลย ไล่นะเลี้ยงเลยเดี๋ยวนั้น รอนี่มาต้มนะ
พอดี
ตรงนี้
ครับพื้นที่ที่ก้าวเลยตรงนี้ไม่มีได้ที่เลยครับนี่ไง
อ๋อ
จะปิดหมู่บ้านไปเลยนะครับ ตรงนี้ช่วงกลางหมู่บ้านจะปิดไปเลย
อืม
ให้จะบอกคนในแต่วัน96
ค่ะ
เขาจะไม่ก้าวถ้าไม่มีเหตุการณ์จะเป็น
ค่ะ
นี่เขาจะปิดหมู่บ้านไปเลย1 2 3
ตรงนี้นะคะ1 2 3นี่
ตกประมาณ300 500ประมาณสัก600กว่า
อ๋อค่ะ
ยกรถเครื่องยกรถไป
รถเครื่องไปจอดหมู
ได้ บนจากกลางนั้น แล้วนี่จะตามเด็ด
ค่ะ
ได้กัตเตอร์เลยนี่ น้ำยังไม่ตรงนี้ น้ำระบายแล้วก็เปิด เบิกตรงได้มั้ง
น้ำเหรอ
น้องเบิกเอาไหมวะเนี่ย
นี่ค่ะ
อ่ะกัตเตอร์นี่
มาไล่กันเตอร์เลยนี่
ไม่ใช่ ได้ต่อตรงนี้ล่ะ
ฮะ
เนี่ยวัวนี่
กำนันมาเอามา จะไม่ติดเลยแต่ว่า ฮะ
ก่อนข้างในเลยเปิดตู้เลย
ทีนี้ต้องหมอขี้อาทิตย์อาทิตย์ละขี้วันหรือเปล่า
ไม่เหลือแต่ว่าพอของก็มาบริจาคกะเจ๊ก วัน เนี่ยแกกักตัวนี้เลย
อ๋อ
ที่วันนี้ไปโรงพยาบาล
คิดเลยเลยนะ
ลั่งนี้เลย ลั่งนี้เลยเป็นประเด็นอยู่
อ๋อ ก็จัดไหนอะคะ
ก็นี่ตาเด่นก็นี่ตาไม่ได้จัดอันนี้โต
อ๋อแต่มีที่ที่นี่
เจ้าคุณพูดกับที่ว่าอย่าง
นี่ทำได้ บานได้หรอ
ทำปะเนี่ยเหรอคะ ได้บ้านด้วยคะ
บ้านบ้านพวกนี้ไม่ต้องที่เลย ไม่มีคนอยู่บ้านนี้
เห็นไหม ค่ะ
อันนี้ถ้ากินไม่มันก่อนต้องบ้านเราไป
หรือค่ะ
บ้านบ้านผู้ช่วย
อ๋อได้ได้ได้
มันไม่ดับไอ้
อยู่ไม่